สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ กำลังเร่งรีบเกี่ยวกับเอกสาร นะครับ หลังจากที่ได้รับโฉนดมานะ ปรบมือรัวๆหน่อยครับนี่อันนี้คือพูดล่วงหน้าไว้นะ <laughs> ทีมงานเรายังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ปรบมือรัวๆหน่อยครับและแล้ว Enjoy Home Phase 8 ของเรา ก็ได้รับโฉนด เอกสารอื่นๆนำไปสู่ยื่นกู้เร็วๆนี้ นำไปสู่ยื่นกู้เร็วๆนี้แล้วนะ ช่วงนี้ก็เลยหลายอย่างหลายขั้นตอนเลยนะครับผม ทักทายกันหน่อยครับเสียงดังฟังชัดไหมครับขอหมายเลขหนึ่งหน่อยเสียงดังฟังชัดหรือเปล่า นะ ผมมานั่งอยู่บริเวณข้างๆบ้านหลังที่8ตามผังของเรา คือคู่หน้า ฝั่งขวามือ หลังที่8ตามผังบรรยากาศดีมากๆขอบคุณมากครับคุณ รัชนีวานนะครับผมขอบคุณมากๆเรามาแบ่งปันเคล็ดลับการทำคอนเทนต์กันดีกว่า เพราะเป็นเรื่องสำคัญ ทำคอนเทนต์ยังไงให้ขายดี คือสิ่งที่ผมใช้มาโดยตลอด แล้วก็เกิดการขายรัวๆมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการขายบ้าน นะครับมีคอร์สสัมมนามีคอร์สออนไลน์ต่างๆใช้ได้กับธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ คือสิ่งที่อยากที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคน เพราะการขาย คือกิจกรรมที่ สำคัญมากๆในการทำธุรกิจ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันนะ ผมจะบอกตลอดเลยต้องขายก่อนท่านเจ้าของโครงการเรื่องอื่นยังไม่เก่งยังไม่ชำนาญยังไม่ผิวอะไรไม่เป็นไรแต่การขายเราจะต้องเป็น ทักษะต้นๆทักษะแรกๆที่เราจะต้องเก่ง เพราะมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์กลับมา เราได้ผลลัพธ์กลับมาเราไปต่อยอดพัฒนาต่อๆไปให้มันดีขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าเราขายไม่ได้ขายไม่เป็นขายไม่เก่งบางคนไม่กล้าขายเนี่ย เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยนะโดยเฉพาะบ้าน จะต้องขายก่อนเนี่ยขายก่อนบ้านเสร็จนี่ต้องได้โอนแล้วห้ามทิ้งช่วงนาน ถ้าบ้านเสร็จ นะครับ1เดือนก็โอเคยังสดใหม่อยู่2เดือนเฮ้ยเริ่มที่จะต้องวางแผนเตรียมการแล้ว3เดือน เริ่มเงียบเหงาแล้ว เกิน3เดือนขึ้นไปเนี่ย เริ่มมีเหตุปรากฏให้เห็นอย่างอื่นแล้ว ต้องรีบแล้วนะครับเราขายล่วงหน้าไม่ได้หมายความว่าบ้านเสร็จถึงเริ่มขายถึงวิ่งหาลูกค้า ไม่ใช่ สินค้าเราจะต้องสดๆใหม่ๆอยู่แล้วก็โอน นะครับ ลูกค้าเข้าอยู่ บ้านสวยๆไม่ใช่ว่าใครมาดูก็ปิดการขายไม่ได้สักที เพราะว่ามันไม่สดไม่ใหม่แล้ว โดยเฉพาะท่านเจ้าของโครงการที่อยู่ไกลๆหน้างานนะบอกไว้เลยนะ วันหนึ่งที่ลูกค้าในพื้นที่เขามาดูบ้านแล้วเราไม่อยู่หน้างาน เราไม่อยู่บ้านเราไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ตอนนั้น คือปัญหาอีกหนึ่งปัญหาเลยนะ ทำไมครับลูกค้าก็อาจจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เกิดคำถามในใจเกิดความวิตกกังวลในใจแล้วเราไม่สามารถที่แก้ให้เขาได้อย่างทันท่วงที ทำให้ปิดการขายไม่ได้ ทักไปพูดคุยกันแล้วก็มันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ นำไปสู่การขายช้า มีผลโดยตรงเช่นกันนะครับสวัสดีครับพี่รงขอบคุณมากๆเคล็ดลับการทำคอนเทนต์ให้ขายรัวๆข้อหนึ่ง เรามี FC เฉพาะกลุ่มก็เพียงพอแล้ว จำไว้นะครับเรื่องนี้สำคัญ เรามี FC เฉพาะกลุ่มก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมี FC ทุกระดับทุกชั้นทุก สถานภาพสถานการณ์เลยไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้น ยกตัวอย่าง Enjoy Home ของเรากลุ่มลูกค้าของเราคือส่วนใหญ่นะทำงานประจำ มีเงินเดือน บริษัทในพื้นที่รัศมีประมาณ 5-10 กิโลเมตรละแวกนี้ใกล้ๆตรงนี้ นี่คือเฉพาะกลุ่มของเรา กำลังสร้างครอบครัว สร้างฐานะ นะครับ มีความ มั่นใจว่าสามารถที่จะบริหารจัดการตรงนี้ได้ กลุ่มลูกค้าของเรา นะครับนำไปสู่การซื้อโฆษณายิงแอดต่างๆในโอกาสต่อไปด้วยนะถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมันก็จะกระจายสเปะสปะไปทั่ว ผู้ประกอบการนักธุรกิจ คนที่ต้องการขายสินค้าอะไรบางสิ่งบางอย่าง จำไว้เสมอว่า เราสร้าง FC สร้างฐานแฟนเฉพาะกลุ่มก็เพียงพอแล้ว โดยเฉพาะการสร้างบ้านขาย นะครับหนึ่งหลังโอ้โห หลักล้าน หนึ่งเฟส9หลัง12หลังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ได้เหมือนการขายสินค้าอื่นที่ส่วนต่างบาท2บาทต้องใช้พลังเยอะมากๆกว่าที่จะได้หลักหมื่นหลักแสน ดังนั้น เรามี FC เฉพาะกลุ่มบางคน เพจของโครงการ มีคนติดตาม 1,000 2,000 แต่มี FC ที่เหนียวแน่นเพียงแค่ 40-50 ท่าน 40-50 ท่านแล้วถ้าเป็น FC เป็นฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นของเราที่เขาต้องการบ้านในพื้นที่เราจริงๆอ่ะ ลองคูณไปสิครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเก็ต และเข้าใจ นั่นหมายความว่าทุกๆการที่เราไลฟ์ทุกๆการที่เราทำคอนเทนต์ที่เรา โพสต์ที่เรามีการซื้อโฆษณาบ้างอะไรก็แล้วแต่ บางคน ยังไงล่ะรู้สึกว่า เหนื่อยรู้สึกว่า ใจเสียคือเฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ถึงคนเลย คนดูนิดเดียวแค่นั้นเอง แต่ที่ไหนได้เราต้องการลูกค้าเพียงแค่หนึ่งหลัง ที่เรากำลังจะปิดเฟสนี่ ต้องเข้าใจตรงกันนะ เราอาจจะมี FC ตัวยงกลุ่มลูกค้าเฉพาะ50 คนแค่นั้นเอง และเราได้ขายบ้าน25 หลัง 50% ยกตัวอย่าง 50% ของ FC ที่เฉพาะของเรา แค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันถ้าใครเก็ตตามที่ผมบอกนะ คุณจะ อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ทุกๆวันที่เราลงมือทำ ที่เราแบ่งส่งต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างมันคือผลลัพธ์มหาศาล แต่ถ้าใครไม่เข้าใจคุณก็จะโฟกัสแต่ยอดคนดูยอดวิวคอมเมนต์การเข้าถึงอะไรต่างๆนานาก็ไม่รู้ ทั้งๆที่คนดูอาจจะเข้าถึงอาจจะ10 คน 20 คนแต่ซื้อบ้านของเรา2 หลัง เกิดอะไรขึ้นครับ5 ล้านบาทนี่ ดิว5 ล้านบาทกำลังเกิดขึ้น เข้าใจตรงกันนะ เคล็ดลับการทำคอนเทนต์ให้ขายรัวๆ ใช้ได้กับธุรกิจอื่นด้วยนะครับ FC เฉพาะกลุ่มก็เพียงพอแล้วจำไว้ มันจะทำให้เรามีกำลังใจ สนุกกับการที่เราทำทุกๆวัน แล้วเราจะโฟกัสถูกจุด เฉพาะกลุ่มพอ นะครับยกตัวอย่างเหมือน คุณอนันต์คุณออนอุมาพี่ลงทีมงานเรา เฮ้ยบ้านเราของเฟสนี้ของเรา5 หลัง คนดูทำไมคนดูคนเข้า เราทำคลิปสั้นๆทำไมเข้าถึงคนเพียงแค่150 คนเองคนดู150 คน แต่เราต้องการลูกค้าเพียงแค่5 หลังเองนะ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะที่เมื่อเทียบกับคนที่เข้าถึงอะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วคุณจะสนุกและมีความสุขกับการทำทุกๆวัน โอเคไหมครับ และอย่างที่ผมบอก ห้ามปิดกั้นเป็นอันขาด ห้ามปิดกั้นมาลูกค้าจะต้องมาจากอะไร PCS เท่านั้น <laughs> มาจากบริษัท AIS เท่านั้นในพื้นที่เราไม่จำกัดครับ มาจากไหนก็ไม่ว่ากัน ขับรถผ่านไปผ่านมา หรือว่าคนกรุงเทพมาเที่ยวโคราชมีโอกาสแวะมาขามทะเลสอมาเจอบ้านที่ Enjoy Home ขามทะเลสอเห็นว่าสวยอยากที่จะมาจัดเราก็ไม่ว่าที่พิมายเรามีลูกค้าที่มาจากต่างประเทศสนใจบ้านหลายหลังมากๆนะครับ นะฮะ เห็นไหม และในพื้นที่ขามทะเลสอลูกค้าจากที่อื่นก็มีเช่นกัน เปิดรับทั้งหมดอันนี้เป็น อะไรล่ะ สิ่งดีๆที่เราอยากที่จะส่งต่อไม่ต้องไปจำกัดข้อหนึ่งแล้วนะข้อหนึ่งข้อสองข้อสองข้อสอง เคล็ดลับการทำคอนเทนต์ให้ขายรัวๆขายบ้านรัวๆที่ใช้ได้กับการขายอย่างอื่นด้วย หาปัญหาให้เจอและ ขยี้มัน <laughs> หาปัญหาให้เจอและขยี้มันไม่ใช่ขยี้ให้มันแหลกละเอียดนะ หยิบขึ้นมาพูดบ่อยๆ นะครับ กระตุ้นบ่อยๆย้ำแล้วย้ำอีกบ่อยๆจนเข้าถึงหูนะครับจนไปเจอกับคนที่มีปัญหาแล้วกำลังก็เจอกับเหตุการณ์สถานการณ์ประมาณนี้ และแล้วเรื่องที่เราแก้ปัญหาให้กับเขาเรื่องที่เราแบ่งปันเรื่องที่เราส่งต่อมันก็ช่วย ให้เขาแก้ปัญหาได้ นั่นแหละครับ ยกตัวอย่าง ลูกค้า ที่ต้องการที่จะซื้อบ้านปัญหาของเขาคืออะไร ตอบหน่อยครับคุณอนันต์คุณธนเกต คุณบัสหรือเปล่าครับ คุณออนุมาพี่รงตอบหน่อยตอบหน่อยตอบหน่อย นึกถึงภาพของ Enjoy Home ก็ได้ ลูกค้าที่จะมาซื้อบ้านของ Enjoy Home ปัญหาของเขาคืออะไร ตึ๊ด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 รออยู่ครับรออยู่รออยู่รออยู่ หาปัญหาให้เจอ และ ขยี้มัน <laughs> ขยี้ปัญหาน่ะ คือพูดถึงมัน นะครับเขียนถึงมันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมันและ ชี้ช่องทางหาโอกาส กังวลเรื่องยื่นสินเชื่อ ถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก นะครับอันนี้ก็ถูก อันนี้ถูกนะครับอันนี้ก็ใช่มีอีกสักท่านอีกสักท่านอีกสักท่านเดี๋ยวเราจะได้ คุยกันต่ออีกสักท่านอีกสักท่านรออยู่รออยู่รออยู่ มันเหมือนมีการที่เราได้เรียนรู้นะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปเขียนลงในคอนเทนต์ เป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดเวลาที่มันอยู่ในคลิปอะไรต่างๆเวลาเราอยากที่จะสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแถมฟรีทุกรายการอยู่แค่นี้แหละ แถมทุกฟรีทุกรายการอยู่แค่นี้แหละวนเวียนอยู่แค่นี้ไม่เอา พูดถึงอย่างอื่นบ้าง นะครับหาปัญหาอย่างอื่นบ้างที่อยู่เดิมของลูกค้าน้ำท่วม ก็มีส่วนก็มีส่วนก็มีส่วนนะครับน้ำไม่ท่วมปัญหาช่างสร้างบ้านเอง โอเค ได้เลยได้เลยของทีมงานเราสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนะครับ ของ Enjoy Home ของ Enjoy Home แล้วกัน นะครับเดินทาง สะดวก นะครับเดินทางสะดวกมีรถรับส่ง เดินทางสะดวกมีรถรับส่งถึงปากทาง นะครับถึงหน้าโครงการ นะมีรถเมล์ นะครับ ให้ก็เห็นถึงความปลอดภัย แต่เวลาที่เรากระตุ้นปัญหาคือ ต้องพูดถึงว่าประมาณว่ากรณีออกกะ นะครับเข้างานดึก อาจจะมีปัญหากับการเดินทางความปลอดภัยต่างๆถ้าโดยหลักจริงๆนะครับเนาะคืออันนี้เราก็ไม่ได้พูดในเชิงลบนะโดยหลักจริงๆคือคนเราจะกลัวการสูญเสีย นะครับจะต้อง ขายความกลัว เราไม่ได้แบบว่าปลอดภัยสะดวกสบายอะไรไหมนะอันไหนก็ยังไม่โดนมาก ปลอดภัยสะดวกสบายเดินทาง เข้าออก นะครับสะดวกสบายเนี่ยอันนั้นก็ยังไม่แรงมากยังไม่ขายมากนะคนเรากลัวการสูญเสีย อันนี้คือเราต้องจำไว้เลย นะครับคนเราเขากลัวว่าจะเกิดปัญหาถ้าตอนกลางค่ำกลางคืนเดินทางมาแล้วอันตรายนะครับจะทำยังไงวะ ถ้าเราขับรถไม่เก่งไม่คล่องแล้วไม่มีรถรับส่งมันจะเป็นยังไงวะ นะครับ นะ อะไรประมาณนี้ ให้เขาเห็น ให้เห็นภาพตรงนี้ โอเคนะครับ ของ Enjoy Home ของเราคือ กลางค่ำกลางคืนก็ยังเดินทางสะดวกสบาย มีรถรับส่ง ตลอดมีรถเมล์ผ่าน นะครับถ้าในส่วนของสินเชื่อก็คือ นะครับ มีทีมงานที่มีความชำนาญ ในด้านของสินเชื่อ บริการให้ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะ ตรวจสอบบูโรก่อน บูโรเสียนะครับมีการแจ้งเตือนโนติสไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะกู้ไม่ได้เลย เพราะบางครั้งบูโรต้องปิด3เดือนถึงกู้ได้ปิด6เดือน1ปีแล้วแต่ความเข้มความแรง ของเหตุการณ์ พวกนี้หลักๆคือเราจะต้องเอาปัญหา มาขยาย มาพูด นะครับแล้วเราก็คือคนที่มีความชำนาญ เราคือกูรูในด้านนั้นๆวงเล็บกูรูเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง <laughs> นะครับแต่เราคือกูรูในด้านนั้นๆแล้วเราก็ชี้ช่องให้ก็เห็นว่ามันมีทางออกนะมันสามารถแก้ได้แต่การขึ้นต้นของเรานะครับการขึ้นต้นของเรามันต้อง ขึ้นต้นด้วยปัญหา นะครับ ให้เขานึกถึงภาพของเขาเอง นะครับไปแล้วก็มีตัวอย่างประกอบกันไปโอเคนะ หาปัญหาให้เจอแล้วขยี้มัน รับรองขายได้แน่นอนคนส่วนใหญ่กลัวการสูญเสีย เป็นเรื่องปกติ นะครับ ข้อ3ข้อ3ข้อ3อย่าเพิ่งขายตั้งแต่แรก ทุกๆครั้งเวลาลูกค้าติดต่อสอบถามมา เราจะไม่บอกว่าสะดวกจองเลยไหมครับ ราคานี้ถูกสุดๆแล้วราคานี้พิเศษเลยเพียงช่วงเวลานี้เท่านั้นอะไรคือเราจะไม่พูดประโยคนี้ตั้งแต่แรก เห็นไหมครับ เราจะเชิญชวนลูกค้า มาชมบ้านจริงก่อน ถ้ายังไม่มีบ้านจริงนะครับแล้วก็ขออนุญาตแอดไลน์ลูกค้าส่งแบบ 3D ให้ดูสวยๆ นะครับโปรโมชั่นดีๆให้ดู พูดคุยกัน สอบถามกันหาปัญหาของเขาให้เจอ บางคนอาจจะวิตกกังวลว่าจะส่งไหวหรือเปล่างวดรถเหลืออีกประมาณ100,000จะปิดแล้วบัตรเครดิตประมาณ2ใบเราจะได้ช่วยกันวางแผนถูกตรงนั้นบางคนนิดเดียวแค่นั้นเอง มีลูกค้าเฟส7เท่าที่จำได้หลักๆคือ2หลัง นะครับ2หลังเฟส7ของเรามี7หลังแต่ลูกค้าหลักๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับบูโรเกี่ยวกับว่าจะไหวไม่ไหวบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ นะครับ2หลังที่คุยกันนะที่จริงอ่ะ ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาคนละเล็กคนละน้อยหมดหลายรูปแบบหลายรูปแบบ นะครับแต่2หลังนี่คือ เดิมทีจะไม่ซื้อบ้านแล้วจะยังไม่เอาแล้วจะยังไม่สะดวกแล้วช่วงเวลานี้ ช่วงเวลา4เดือน5เดือนเนี่ยต่อจากนี้ไปคือยังไม่สะดวกแล้ว แต่ Enjoy Home เรา นะครับเจรถผม สามารถทำให้ลูกค้า ได้บ้านได้ทำให้ลูกค้าเขารู้สึกผ่อนคลายได้ เพราะอะไร เพราะเราชวนเขาคุย นะครับ ให้เขาเห็นความจริงใจ เราไม่มีคำว่าจองก่อนไม่งั้นพลาดโปรโมชั่นนี้ไม่งั้นเสียโอกาสตรงนี้ ราคานี้สิ้นเดือนเท่านั้นเราไม่มีประโยคนี้เลย ลูกค้าติดอะไร สลิปเงินเดือนส่งมาตรวจสอบสุขภาพก่อนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ บูโรตรงนี้เป็น step นี้สามารถที่จะแก้ไขได้มีทางออกได้ ให้เห็นภาพว่าเรามีความจริงใจที่จะช่วยเหลือเขา ไม่ใช่อยากที่จะได้เงินจอง 5,000 10,000 เขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ย มันอยากที่จะขายอย่างเดียว โอเคไหมครับ และถ้าเราทำอย่างนี้ได้ถึงแม้ว่าเฟสนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะ เฟสต่อไป เขาก็รอเราอยู่ดีเนี่ยเฟสต่อไปเขาก็รอเราอยู่ดี ลูกค้าเฟส5ติดตามมาจากเฟส1ลูกค้าเฟส7ตามมาจากเฟส6 <laughs> นะครับเป็นภาพอย่างนี้ตลอด นี่แหละครับ คือสิ่งที่อยากให้ทุกๆคน พัฒนาตัวเองแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย การที่เราเปิดเฟสใหม่หมายความว่าคุณจะต้องมีลูกค้า 50% ขึ้นไปแล้วนะ นั่นแหละคือความสบายใจ ไม่ได้หมายความว่าเฟสนี้เรามี8หลังแล้วเราต้องมาวิ่งหาลูกค้าใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยไม่ใช่นะ แต่ถ้าใครที่เริ่มต้นเฟสแรกๆไม่ว่ากันแต่ถ้าเรามี2เฟส3เฟสแล้วหมายความว่าเฟสที่4เฟสที่5ที่เราจะเปิดตัวต่อๆไปเนี่ย คุณจะต้องมี ฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว โอเคไหม ยกตัวอย่าง พอเฟส8ที่เราพัฒนาอยู่ตอนนี้ เหลืออีก 80% ใกล้จะจบโปรเจกต์แล้วนะเดินทางไป 80% แล้วโดยภาพรวมทั้งหมดใกล้จะจบโปรเจกต์แล้ว เฟส9เราต้องได้ที่มาแล้ว เรายังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องซื้อที่สต็อกไว้ล่วงหน้าปี2ปียังไม่ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> เราก็หา ดึงดูดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับแต่เราวางแผนล่วงหน้า ในระยะหนึ่ง ในส่วนของลูกค้า พอเฟสเดิม 80% ใกล้จะจบโปรเจกต์แล้ว เฟสใหม่ต้องมีลูกค้าในสต็อกมาแล้ว เป็นภาพอย่างนี้นะพอเราเปิดตัวอย่างเต็มที่เฟสใหม่ปุ๊บ เราได้ 50% แล้ว ถ้าเป็น8หลังแล้วก็ได้ 3-4 หลังแล้ว ที่ลูกค้าศักยภาพพร้อมไปต่อได้ แล้วการพัฒนาหลังแรกการลงทุนหลังแรกหลังที่2หลังที่3ของเรา คุณจะมีเวลาในการคิดอย่างอื่นคุณจะรู้สึกว่าสบายรู้สึกว่าอยากฉันกล้าที่จะผ่อนคลายหน่อยกล้าที่จะไปเที่ยวหน่อยกล้าที่จะเดินทางไปที่อื่นหน่อย ไม่ได้มาหมกมุ่นอยู่กับหน้างานอย่างเดียวหรือว่าวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าอย่างเดียวมันไม่ใช่ภาพนั้นนะ นี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องเข้าใจตรงกัน แล้วเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างมีความสุขลงทุนอย่างมีความสุข และผู้ร่วมลงทุนเขาก็จะเชื่อใจไว้วางใจ ในสิ่งที่เราทำตั้งแต่แรก โอเคนะครับ Enjoy Home เราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการขายเลย ขายโคตรดีนี่คือสิ่งที่ผมตั้งไว้กับตัวเอง สร้างความเชื่อให้กับตัวเองอะสร้างความเชื่อกับตัวเองสร้างความเชื่อให้กับเจ๊รถให้กับทีมงานเรา สร้างความเชื่อให้กับ ช่างผู้รับเหมา <laughs> ห้ามนะโอ้ช่างช่วงนี้ไม่มีลูกค้าเลย ไปคุยกับช่างกับผู้รับเหมาลูกค้ามาก็หลุดอีกแล้วโอ้ลูกค้าหายากห้ามไปพูดเป็นขาดมันคือการสร้างความเชื่อที่ไม่โอเคให้กับบรรยากาศการทำงานของเราให้กับทีมงานของเราไม่โอเค เข้าใจตรงกันเรื่องนี้ด้วย เราคือผู้นำที่จะต้องสร้างความเชื่อในทางที่ดีให้กับทีมงานเราให้กับคนรอบข้างของเรา กฎหมายเลขหนึ่งนะครับผมกฎหมายเลขหนึ่งมาหน่อยกฎหมายเลขหนึ่งมาหน่อย ฉันคือเจ้าของโครงการฉันคือผู้นำที่สร้างความเชื่อที่ดี ให้กับทีมงานของฉัน ให้กับตัวฉันเองให้กับคนข้างๆรอบๆตัวฉันทั้งหมดเลย ช่างผู้รับเหมาเจ๊รถ ใครก็แล้วแต่ จะไม่ได้ยินคำว่าขายไม่ดีจากผม จะไม่ได้ยินคำว่าขายไม่ดีจากผมจะไม่ได้ยินคำว่าลูกค้าหายากก็เหนื่อยจังช่วงนี้ไม่ได้ยินคำนั้นเลย เพราะผมคือผู้นำ ที่ต้องสร้างความเชื่อที่ดีให้กับทีมงานของเรา ช่างผู้รับเหมาเนี่ย โอ้ของเฮียขายดีเต็มแล้วแหละยังไงก็เต็ม และนี่คือสิ่งที่เขาพูดเองนะ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาแล้วเราอาจจะไม่อยู่อาจจะ ไม่เจอลูกค้าแล้วลูกค้ามาเจอช่างผู้รับเหมา ช่างผู้รับเหมาเขาจะมีอารมณ์ประมาณว่า ต้องรีบๆตัดสินใจเลยนะต้องรีบๆซื้อเลยนะเพราะว่าของเฮียเขาขายดีมากๆ <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะจะเป็นภาพนั้นจริงๆจะเป็นภาพนั้นจริงๆครับเพราะอะไรครับ เพราะพลังงานที่เราแสดงให้เขาเห็นไงที่เราส่งออกไปให้เขาเห็นไง สำคัญนะครับเรื่องนี้ อย่าทำให้บรรยากาศบริเวณ ที่เราลงทุนบรรยากาศโดยรอบ ที่เราพัฒนาอะไรสิ่งบางอย่าง มันเป็นในเชิงลบไม่เอา แล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีมาใครที่ไม่ดีจะไม่สามารถอยู่ในบรรยากาศนี้ได้โอเคไหมครับขอบคุณมานิดหนึ่งมากๆเย้ สุดยอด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 เคล็ดลับการทำคอนเทนต์ให้ขายบ้านรัวๆ ขายดี จัดไป3ข้อเบาๆกาดอกจันไว้นะ100 ล้านดอก <laughs> นะครับ เราจะเป็นเจ้าของโครงการเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการที่ขายเก่ง บอกทุกรอบบอกมาโดยตลอด เราอาจจะยังเจรจาไม่เก่งคุมช่างคุมผู้รับเหมายังไม่เก่งแบ่งแปลงยังไม่เก่งอ่านแบบอ่านอะไรก็ยังไม่เก่งยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เราจะขายเก่ง ถ้าเราขายเก่งคุณไปต่อได้ ทักษะอื่นแล้วก็พัฒนาไปแล้วก็หาทีมงานมาร่วม แต่ถ้าคุณขายไม่เก่งแต่อย่างอื่นคุณโคตรเก่ง อาจจะไม่รอดนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสได้ติดตามทางช่อง YouTube ตอนนี้เรากำลังแก้ไขปัญหาอยู่นิดหน่อย นะครับนี่แหละคือความสนุกมันจะต้องมีเรื่องอะไรให้คิดให้แก้แต่ใน Facebook ยังมีข้อมูลดีๆเหมือนเดิมแล้วฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสัมมนาสดของเรารุ่นต่อไปวันที่ 11 12 มีนาคมนู่นเลย 11 12 มีนาคมนู่นเลยนะครับรับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น ซุปเปอร์วีใหม่สร้างบ้านให้ขายดีการสร้างบ้านขายเริ่มจาก1มนาสด 11 12 มีนาคม 65 093 329 6737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 รับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น นะครับเรียนรู้จากหน้างานจริงของจริงบอกทุกข้อมูลทุกความลับตั้งแต่พื้นฐานเลยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็เรียนรู้ได้ VIP จริงๆนะครับและ ราคาพิเศษด้วยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสอบถามมานะราคาพิเศษด้วยช่วงนี้เป็นราคาพิเศษนะครับถือว่า เกินคุ้มสุดๆนะครับเป็นราคาพิเศษพิเศษกว่าทีมงานก่อนหน้านี้นะครับเพราะอยากให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะครับเดินทางมาเจอกันรีบๆเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่เราแล้วมันจะเป็นใครที่เหมาะสมกับคำว่าเจ้าของโครงการ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณฮุเซนโอโลลัวยังครับผม คุณออนุมาเป็นไงบ้างครับคุณเอกชัยโอนรัวๆหรือยังครับเป็นไงบ้างครับคุณฮุเซน ถ้าได้โอนอย่าลืมหอบเงินแล้วก็เซลฟี่ส่งมาในกลุ่มด้วยนะครับผม เพื่อส่งต่อกำลังใจดีให้กับทีมงานเราให้กับเพื่อนๆของเรา เป็นหลักฐานให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเพื่อนเราคนนี้เขาทำได้แล้วแล้วเราเมื่อไรจะ เป็นแล้วเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย